ตายต้องการ
รู้จัก
ตายสองชั้นตายหนึ่งสองชั้นตายหนึ่งเพื่อน
บนพีดีมีนะ
เดี๋ยวมา
ไหนบอกกูดิ
ไปมึงรอรอรอ
กูปีนนะ
แล้วลองพีดียิงนะเพื่อน
ยิงหาพ่อมเหรอวะเหี้ย
ตัวกลาง
ตายตายตาย
ตัวกลางเข้าตัว
ตายเหี้ย
กลางตาย
พีดีมาแล้วเพื่อนพีดีมาแล้ว
ไม่มียากูหายา
ยากูหมดยากู
กูหายาก่อนเหี้ย
ไหนมาถึงไหนละ
ตายบ้าน
ตายตายดีจะตาย
ไม่ซอกกลางเยอะจังวะ
ทีมมันขึ้นบอกกูนะเดี๋ยวกูปีนให้
เอ้าข้างล่างมาไงอ่ะ
ตัวปีนตาย
กูก็ไม่เห็นเหมือนกันเซนกูเพิ่งไปเทียบ
ไอ้ตัวเพื่อน
ดีจะตายแล้วตัว
สวยเพื่อน
เพื่อน
สวยกูตายเพื่อน
ไม่กูหมด ไปตัวเพื่อน
สวยวิ่งข้ามมา
ไปหมดเหี้ย
สวยเพื่อน
สวยพี่ ไอ้ดีจะตายแล้วตัวแรกเลย
ไปตัวเหี้ย ลงมาดิลงมาดิ ไปตัว
ไม่เทปอ่ะมันเป็นไรน่ะ
ยิงยิงตอดเล่น โอ้โล่ขวด
ตายอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบ
สวย
เฮ้ยปืนล็อกหัว
ยิงได้ไงอ่ะ
ล็อกหัว
บอกแม่งยิงมา
เจอไม่ได้นะ
โอ้มันลงพี่เต็มอ่ะจุดโดดปีนจุดปีน
โอ้โหเฮียนิวยอร์กแก
เทนหลังบ้านแดงดี
ตายที่นิวยอร์กตาย
โอ้โอ้โอ้ เป็นเรื่องแล้วก่อนนะ
ตาย
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้โหชุดเดียวเลยเฮีย
เป็นฝั่งฉันจะปีนหน้ากู
ตาย แล้วก็สั่งมาเปิดไปเดียว
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เปิดแล้วผมอีแซงไม่ใช่หรอ
ไม่ได้โผล่อ่ะ ฝั่งบ้านแดงฝั่งไปบ้านดำฝั่งไปบ้านดำ
ออกไปบ้านดำออกไปบ้านดำตัวนึง นี่นี่นี่อยู่ฝั่งอันนี้แล้วอยู่ฝั่งหลังบ้านดำแล้ว
เก็บชุดเก็บปืนเล่นก่อนนะ
อืม นิวคืออะไร
ข้างบ้านแดง
ให้หน่อยดิดูหลัง
ข้างบ้านแดงข้างบ้านแดงข้างข้าง
คืออะไรน้องนิว
มันปีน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 หลังคามันปีนหลังคา
วีแบ็ก
หลังคาไหน
ย่อ
เย็น
หลังคาตายหลังคาตายฝั่งมาตาย
เฮ้ยเหลือข้างข้างบ้านแล้วเหลือข้างบ้านตัวเดียวไปหนึ่งรอ
บ้านเกิดใหม่เกิดใหม่
ไอ้นิวไอ้นิวรอ
เอาข้างบ้านดิเอาข้างเอาดิเอาข้างบ้านบอกว่าข้างบ้านมี
ข้างบ้านปีน
ตายข้างบ้านตาย
ไอ้นิวนิวนิวรอยิงให้ดีดิเต็ม
เหลือบ้านดำไม่
เอาหมดดิหมดหมดปะ
หมดหมด
ยังเหลือบ้านดำปะ
เอาดิดักหมดหมดปะมันดำอ่ะ
หลังกูหลังกูหลังกูเฮียกูโดนลุมแน่นอนร้อย
ตรงไหนตรงไหนพี่เน่ง
ต้นไม้ฝั่งนู้นอ่ะ
มาตรงไหนบอกมาบอกดิ
เนี่ย
เฮ้ยบ้านแดงบ้าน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 สองชั้นบ้านสองชั้นชุดเต็มบ้านสองชั้น
เข้าแล้วหลังหลังบ้านของฉันอ่ะมาร์คเลย
พวกใครวะ
เฮีย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิสองชั้นอ่ะ
ดักท่อกลางคนหนึ่งดิพี่
และไม่เกิด
เฮ้ยดักท่อกลางหน่อย
ดักหน่อยดักหน่อย
โอ้โห
รับรับรับ
ฟรีเลย
หมดหมด
ท่อกลางเข้าฟรีอ่ะเนี่ย
ใครตายวะเนี่ย
กูตายพี่ดีเมื่อกี้
ในบ้านแดงมีวะไม่มีนะ
ดักดักมันแบบมันดักต่อ
ตายว่ากูอยู่กับใครบ้าง
ไม่ใช่จะตายไอ้เหี้ยพี่ยาหมดว่ะทีมีแล้วยาข้างล่าง
ไม่อยู่กับพี่
ดักกันดีๆนะพี่
ตายตัวช่วยกูหน่อยตายตัว
โอ้ยเหี้ยโดนไก่
เลยนะ
บนอู่สัตว์
มันมีตัวหนึ่งมันวิ่งมาไปไหนหรอวะเฮีย
อยู่แถวนั้นแหละพี่ไม่รู้อะ
ไม่มีกระเป๋าไหมวะหนึ่งมีกระเป๋า
ไม่มีอะพี่
มันจะใจเราตอนไหนวะ
พี่เก็บดิ
ตอนที่เผลอมั้ง
เก็บดิเก็บดิ
ลงเยอะเนี่ยพี่กิมเล่นกับเพื่อนดีกว่ามั้งไปเถอะพี่กิม
บ้านแดงเดือดมาก
นี่แต่ไก่ปะ
อุ้ยมันแทงลงเต็มเลยพี่สามตัว
มาแทงลงมาแทงลง
มันอ้อมไม้ล้มนะ
มีไม้ล้มตรงมาร์กอะ
เฮียอะไร
สองตัวสองตัว
ใครรีบยิงมันเอาวะ ไปหินสี่มาวะ
ล็อกกันไหนพี่
หินสี่มาบาส
ไม่ได้ไอ้นี่ไอ้ในป่าบ้านแทงมีสองตัว มันถอยแล้ว
หน้ากูบาสยิง
มีเหลืออีกตัว
เดี๋ยวเขายิงหน่อยได้ไหมพี่
ตายเฮีย
มึงทำอย่างนี้พวกกูจะวิ่งขึ้นเขาแล้วนะเว้ย
ขึ้นไปดีรอพ่อมึงไง นอนดิ้นแล้วน่ะ
ขอไปบนเขาด้วย
กูหลังมาไอ้เหี้ย โดนหลังยิงกับตาย
ที่ผิดที่ถูกเนี่ยต้นนั้นมีตัวหนึ่งเลยพี่เกม
ตายตัวต้นกูตาย
ตายต้นนี้ตาย
ตายแล้วเจ็บมากไม่เดียวตายเลย
ตายเนี่ย
ตาย ตัวเดียว
ไม่ได้ตายละ แต่ห้องตัวดัก
กูแม็กดิโร
หลังคาหลังคาเฮียนี่ก็ดัก
รถมันล็อกบนหลังคาหน่อยรถ
ล็อกล็อกบนหลังคาพี่หน่อยพี่โดนแล้ว
วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลยล็อกล็อกหน้าต่างให้ มาก บ้าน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 
โอ้โหไอ้เหี้ย หน้าต่างบ้านตู้
กดลับ
ได้บ้านได้บ้าน
รับ
วิ่งได้วิ่งได้
เดี๋ยวดิ
พี่ใจเย็น หน้าบ้านถังเลยพีทล็อกให้กูหน่อยเด้อน้อง
สองตัว สองตัว รับเป็นตัว รับ
โอ้โห
นี่แฟนกูโดนจากไหนบ้างเนี่ยสองทาง
ตัวตายหนึ่ง ติ๊กตายเพื่อน
ตาย
ไปครับพี่ที
ตายตัวเพื่อน
ตายไป
โอ้ผมตายไว้ เอส เอ็ม เอส
สวยหลังคน
ตายตัวเพื่อน
เฮ้ยไอ้นิว
ตาย
หมดเพื่อน
โอเค let's go เก็บของกูดีแหละ
ผมว่าเกิดอะไรนะดินแดงอะน่าจะเข้าได้นะ
มีกิลลี่ เล่นด้วยกันเลย
ดินแดงดินแดง
เกลียดแม่งมากเลย
เกิดดินแดงได้ป่ะพี่
แจ็คได้หมดเลย
ได้ที่เพิ่งลงมา
เอาไอเวสลง
อุ้ย
ดีหารับตึงๆเข้ามาดีพี่พวกพี่คิมอะไปไหนวะพี่คิมพอพี่คิมมาเล่นได้อยู่
เฮ้ยตำรวจตำตำรวจก็มีแต่ว่าไม่น่า
เรามาเล่นนานแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ชายแอคกูอยู่ทั้งคนกูไม่กลัว
เนี่ย
มีพี่กูอยู่ มีพี่กูอยู่แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยมันช่วยกันเว้ยไอ้เหี้ย ตั้งพวกมีนะ คนคนอย่างเธอ
ลงละ
เออห้องอยู่ห้อง
ตายมันจะมีตาย ตายระเบิดสอง
ไปดิ เอาหน่อยเว้ย
มาดิเข้าไปดิ มาหน่อยดิ เหี้ยตกใจหมดเลยใครวะ
ไปเวทมาละ
เพื่อนมีไหมเปล่าวะใครวะเนี่ย
มีมีมีเพื่อนได้ยินไหม
เอามาตัวหลังต้นไม้หลังของฉันตัวนึงนะ
บินสว่างได้ไหมวะยังไม่
เลยดิเลย
เก็บเลยครับเก็บเลย
ขึ้นมาเล่นหนังบ้านได้หน่อยดิใครวะใครอยู่หน้าบ้าน
รับ
ได้ได้ได้
กำลังหายา
แยกมาเล่นดิ
โอ้
โอ้โหแยก คืออะไรของมึง
ไป
หน้าบ้านมา
ยิงใครไม่ตายเลยวันนี้
ตั้งนี่ ก็เหลือ
ไม่ทำ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มาตัว
ไม่หลังบ้าน
ไม่สอง
หลังบ้านไม่เข้าหลังบ้านไม่เข้าพี่
ใช่มันเก็บไปแล้วพี่
ในในผัวแล้วดีแล้ว
ตายไป
<laughs>
ไม่ตายพี่
พ่อมึงสวนกูเฉยเลย
ตายแล้วเพื่อนตาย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 
นี่ไง
กูมืดกูมืด
เอาไปดิกูไป
โอ้มันมี
เออต้องใช้ละ
เหี้ย
เต็นมีคนปะวะ
เหลือตัวเดียวไอ้นิวตายนิวตายมีตัวนึงมากูมากู
ฮะ
มาเต็มนี้แล้วเก็บของกูอยู่
ตายตาย
โอ้กูจะตายไอ้นิว
หน้าหน้ามีอีกปะ
เฮียไอ้นี่เขาไม่หยุดเลยจะทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูเคลียร์
เลยอ่ะ
หลายรอบแล้วน้องเออมันเกินไปเป็นใช่ป่ะ
ไหนอยู่ไหนพี่
เขาไม่หยุด
หมดแล้วตรงมาร์คไอ้เหี้ยข้างหลัง
ฝั่งนี้อ่ะพี่ที
แล้ว
ไอ้นิวศพกลางถนนอยู่ปะศพกูอ่ะ
ไหนอะ
อันนี้อ่ะตรงเนี้ย
อยู่ดีผมเก็บมาแล้วเนี่ย
อ้าว
เอ้าคืออะไร
โอ้ยมึง
เฮ้ยผมเก็บมาเล่นไงเอามาต่อทุนเนี่ยพี่เห็นไหม
ศพไข่วะเนี่ยศพไข่
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะพี่เนี่ย
การอะไรไง
เรียนดูปืนดิ
ปืนเหรอ
ที่ผมถืออ่ะ
ไอ้นิวนิวคอหน่อยนิวคอขอตัวหน่อย
เฮ้ยที่ผมถือปืนอะไรอ่ะ
ดูอ่ะ
ไม่แรงปะเนี่ยโอ้ย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ เอ็ม ซี เอ หนึ่งเหรอ
โอ้ยเหี้ยโคตร
นิวไปรับเต็นนี่
กาก
เฮียพวกพวกหุ่นนะเว้ยแม่งรักกูนั่นเองตาหนึ่ง
สวยก็ดี
ตาหนึ่งแล้วพี่ดิ
รอรอรออยู่ในบ้านเหรอ
ไม่รู้อ่ะหมดแล้วเหรอมีตัวเดียว
มีมีมี
เฮ้ยมันตุ๊ดจังวะแค่แรงอ่ะไม่ดัง
อุ้ยแฮกลงมาตัวเพชรมาครับเพชรมาครับว้ายเทม
กูช่วยได้กูช่วยได้กูช่วยได้
ดับไม่ได้แล้วมันถึงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นแค่นี้เอพิกไอ้เหี้ยสามตัวนั้นเอพิกนะเข้ามาบ้าน
ตายตัวเอพิกตายตัวตายตายบับเบิ้ลตายบับเบิ้ลตาย
บ้านตายบ้านตาย
หมดไอ้เหี้ย
เอาไปคนละตัวด้วย
ตัว
เจ็บเจ็บเจ็บวิ่งได้วิ่งได้เราก็อยู่วิ่งได้วิ่งได้ เจ็บจัดเลยวิ่งได้พี่
โอ้โห
มามามาหน่อยตาย
เต้นเต้นฝั่งนู้นข้ามมาพี่
หนึ่งหนึ่งมาดิพี่ใครวะโอเวอร์
สองตัวสองหนึ่ง
เต้นเต้นเต้นหน้า
พี่คิมเร็วดิ
ทีมเต้นซ้ายเต้นซ้ายตอนหน้าเลย
เอาดิ
หนึ่งเจ็บเจ็บ
ตายสอง
ตายหนึ่ง
อีกตัวพี่อีกตัวทางซ้ายยิงดิยิง
สมาร์ทด้วย
ไอ้หนึ่งไอ้นี่
ไม่ตาย
รู้สึกไหนยิงอ่ะ
เฮียป่า
ประมาณนะพี่
บ้าพี่ยังไม่ตายได้ไงวะ
ประมาณแตก
ตายหน้ากูตัวท้าย ตายอีเหี้ย
โอ้พี่แม็กกูหมดพี่
ควายพวกควาย
หมดแม็กหมดหมดทุกอย่างพี่
สมาร์ทคงเป็นพี่สินะ สวยมาก
เฮียยากูหมด
พวกควายสัตว์
โอ้ยเฮียนิวตกใจหมด
ดีเฮีย
พี่หน้าบ้านเข้า
ดิ เฮ้ยเกือบตายเหี้ย
ถึงเจ็ดใส่สี่หัวตัวนะ
คิวจัดเลยว่ะมีแต่พวกเล่นตัวไก่เป็นยาอ่อน
ใครตาย ไอ้นิวตายเหรอ
ยัง
ไอ้นิวโดนไอ้นิวไอ้นิว
โดนประดำ ไม่บรรดาตัด
ยาอ่อน
หลังบ้านแดงไอเทนหลังต้นไม้สองตัวแล้ว
ต้นไม้ไหน
มาแล้วหลังบ้านแดงแล้วจะปีนเข้า
ตัวนึงพี่
ตัวนึง บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
พี่ล็อกดิ
หลังคาหลับ
ตัวนอกตัวหนึ่งนะตัวนอกนะ
ตายอาบตาย เดี๋ยวข้างในปะ ไม่ข้างในข้างใน
ห้องใน
รับ
ตัวนึง
รับปะ ไอเทนยิงไอเทน
ข้างนอกนะ
ข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
ไหนวะเอาเอาข้างนอกก่อนปะพี่ที่เล่นให้หมดเลย เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
มาดิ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 
กูจะตายกูจะตาย
ไม่ตายยิงมาดูดิยิงมาดูพี่
มานะแคนที่มันเต็มเลยเข้าบ้านก่อนปะ
ตรงตรงข้างหน้าหน้าเดียว
โอ้โหเฮีย เฮียติดโลกเฮีย
แค่นี้มาเยอะ
เทนเทนเข้าบ้าน
มาเลย
กูเดิน
อันนี้มืด เฮ้ย ทีเฮดมา
ยิงกูนิดเดียว
ทีมาทีเฮดมาพี่โรนเรื่อยดี
ตายตัว
ตายตัว
พี่กินตายปะ
ตายดีติดโล่
หนีหน้ากูหนีหนีหนีปาดมาหน้ากูเจ็บมากเทนปาดดิปาดขวาดิปาดขวาดิ
เอาหลักเจ็บมากพี่
รอรอรอ
มามาเกิดมาเกิดมาเร็วพี่เกิดช้า
เนี่ยแม็กกูหมดแป๊บนึงไอ้
พี่กดลงมาดิไป
เดินเรือนอกนะ
ลงรถลงรถตัวหนึ่ง
เกี่ยวของเต็นเต็มเลยพี่กิม
ลงรถตัวหนึ่งพี่
อะไรนะลงรถหรอ
มาดิมาดิมาดิเอาก่อนเอาก่อนนะกูนะกู
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่ข้างในกูสองตัวโอ้กูตาย
ต้องชนเต็นท์พี่กิม
ตายตายตาย
ตาย เนี่ยมัน
ให้คนอื่น
ให้มึงดูดีว่าเป็นเฟซจริงเฟซปลอม
มันล็อกโกน
เป็นจริงเป็นจริง
เดิมนี้ก็มีรถนี่
ไหนมันชื่ออะไร
คนเราอยู่แล้ววะ
วิ่งอยู่เนี่ยมีบ้างเนี่ยเห็นไหม
คุณก่อนรอก่อนรอตัวมา
เห็นขนของเหรอ
เออมาดิ
ไหนมึงอะมึงชื่อตัว
พี่จี
ฝั่งนี้แม่งมีจะปีศาจ
กูเอง
โอเคเล่นสักหนึ่งหนึ่งนี่นะหัดดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
มึงจะเอาบอล
ใครเป็นไรอ่ะ
ว้าย
มามาทีมา
มีเสร็จแล้วเฮีย
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านระวังระวัง
ไม่เอาไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งเล่นพี่พี่แคนม่วงผมจะแทงพี่พี่
ยังไม่ตายอ่ะ
นี่ผมผมเอาแคนม่วง
โชว์ว่าตัวเองโหดนะ หัวเล่นๆเหมือนกันนะ
พี่ได้ไหม
อย่าต้องนะ
ได้ยังไม่ได้เล่นเลย
ผมเอาแคนม่วงเนี่ย
อ่าไอ้ตัวนั้น
ทำได้ทำงาน
แคม่วง
โอเคงั้นพักก่อนก็ได้พี่มันมันมันเป็นคนที่ผมแทงสองคนเลยดิแต่มันเล่นกันเองไงเดี๋ยวแคนม่วง
แคม่วง
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นนะ
โอเคครับเจอกันครับ
ไม่ใส่ไม่ได้ต้องมาต่อใหม่รับแฟนครับ
ได้ได้ได้ผมไปรับได้ไหม
พวกใครไม่รู้น้อง พี่ล็อกให้ เออ เข้าไป เออเข้า
โอ้โหหัวศูนย์มาแล้วพี่ อะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ